โรงเรียนที่ 392 นะครับ โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแตะแหละ บ้านโคกกลางหมู่ 7 ตำบลดู่ลาด อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร 35170 โรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2466 บนเนื้อที่ 6 ไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 35 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 1 คน ครูผู้สอนจำนวน 1 คน ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน อุปสรรคในการเรียนการสอน 1. โรงเรียนไม่มีสนามเด็กเล่น และขาดแคลนงบประมาณในการก่อสร้าง หากได้รับการสนับสนุนจะทำให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายและสติปัญญาดีขึ้น 2. ครูไม่ครบชั้นทำให้เกิดปัญหาในการจัดการเรียนการสอน หากได้รับการสนับสนุนจะทำให้ลดปัญหาในการจัดการเรียนการสอน และส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้ดีขึ้น 3. โรงเรียนมีคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตอนนี้จัดการเรียนการสอน 1 เครื่องต่อ 2 คน หากได้รับการสนับสนุนจะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีครบทุกคน สิ่งที่โรงเรียนขาดแคลนและขอรับการสนับสนุนนะครับ ข้อ 1 สนามเด็กเล่นพร้อมอุปกรณ์หรืองบประมาณในการก่อสร้างเนื่องจากชำรุดและผุพังหมดแล้ว 2. ครูอาสาหรืองบประมาณในการจ้างครูผู้สอน 3. คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน 2 เครื่อง 4. ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายจำนวน 35 คน 5. ชุดไทยและเครื่องประดับที่ใช้ในการแสดงในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ชุดนักเรียนรองเท้าถุงเท้ากระเป๋านักเรียน 7. อุปกรณ์การเรียน สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่นางสาวธารณีบุญทวี ผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ โทร 0985978962 หรือติดต่อที่คุณครูสถิตเวรุวนารักษ์โทร 0615456191 นะครับ เอาละครับ เรามาดูข้อมูลการเดินทางบน Google Map กันดีกว่านะครับ โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแตะแหละนะครับ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดยโสธร ภาพตรงนี้นี่ก็คือว่าอยู่ติดกับหมู่บ้านนะครับ ต้องเข้าไปดู Google Street View นะครับ โอ้โห โรงเรียนนี่ก็อย่างกับโรงเรียนชายขอบแล้วครับ ไปดูวิวตัวนี้ก่อน นี่แหละฮะ โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแตะแหละนะครับ ไปดูป้ายชื่อโรงเรียนก่อน เห็นชัดๆ โรงเรียนไม่มีอาคาร2ชั้นเลยนะครับ เป็นโรงเรียนที่มีอาคารชั้นเดียวล้วนๆ ประมาณนี้ครับประมาณนี้มาดูการเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านโคกเนี่ยกันนะฮะจากกรุงเทพมหานครใช้ เวลาเดินทางประมาณ8ชั่วโมงนะครับเกือบ600กิโลก็สามารถไปทาง101ได้หรือว่าตรงๆไปเลยดีกว่านะครับข้อมูลประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีความสงสัยและข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่เพจโครงการช่วยเหลือโรงเรียนยากจนในถิ่นทุรกันดารนะครับสามารถส่งข้อความมานะครับหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยเรามีแอดมินตอบตลอดนะครับและกลุ่มไหนท่านใดที่ทำจิตอาสาเป็นครั้งแรกนะครับสามารถขอคำปรึกษาได้โดยตรงเลยนะครับยินดีมากๆนะครับขอบคุณครับ